อาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชี้ป้าเป้าเปลือยกายเป็นเสรีภาพ เจ้าหน้าที่รัฐควรอับอาย เชื่อเป็นการกระทำตอบโต้กับปฏิบัติการรุนแรงของฝ่ายรัฐที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง รองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุล หัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนากฎหมายคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แสดงความคิดเห็นกรณีป้าเป้าเปลือยกายต่อต้านการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านทางเพจศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง ความว่าการเปลือยกายของป้าเป้าคือเสรีภาพในการแสดงความเห็น เสรีภาพในการแสดงความเห็นของประชาชนมิใช่เพียงการพูดการเขียน หากยังหมายรวมไปถึงการกระทำต่างๆที่เป็นการแสดงออกถึงความเห็นของตน หรือกลุ่มว่ามีทัศนคติอย่างไรต่อนโยบาย ปฏิบัติการหรือกฎหมายในเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเดินขบวน การชุมนุม รวมไปถึงกิจกรรมอื่นที่สามารถสื่อมุมมองออกมาสู่สาธารณชน ในสหรัฐอเมริกาการเผาธงชาติเพื่อประท้วงนโยบายของรัฐบาลถือเป็นส่วนหนึ่งของเสรีภาพในการแสดงความเห็นที่สามารถกระทำได้ แม้ธงชาติจะถูกจัดวางให้เป็นสัญลักษณ์ที่มีสถานะพิเศษที่แสดงออกถึงความเป็นชาติก็ตามแต่หากบุคคลเผาธงชาติในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกทางการเมือง ก็ได้รับการคุ้มครองให้เป็นเสรีภาพประการหนึ่ง การเปลือยกายของป้าเป้าในการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นการกระทำอันหนึ่งในการตอบโต้กับปฏิบัติการรุนแรงของทางฝ่ายรัฐที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง เจตนาหลักในการกระทำก็เพื่อประท้วงต่อความอยุติธรรมและมีจุดมุ่งหมายเพื่อยุติหรือทำให้ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ต้องหยุดชะงักลง การกระทำเช่นนี้ย่อมเป็นเสรีภาพในการแสดงความเห็นที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองไว้อย่างไม่อาจปฏิเสธ วงเล็บรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา สามสิบสี่ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แม้กฎหมายอาญาจะมีบทญัตติที่กำหนดว่าผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัลโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกาย แต่ความผิดตามมาตรานี้ไม่ใช่เพียงการเปลือยร่างกายเพียงอย่างเดียว หากยังต้องเป็นการกระทำอันควรขายหน้า การกระทำที่ถูกทางเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาก็คือทำให้การเปลือยกายของเธอกลายเป็นความผิดไม่ต่างไปจากคนอื่นๆ การกระทำในความผิดฐานนี้ ดังเช่นการแสดงอวัยวะเพศของชายแก่หญิงสาวเพื่อสำเร็จความใคร่ของตนเองเป็นต้น เจตนาในการกระทำของป้าเป้าไม่แตกต่างไปจากการแสดงของลับที่เป็นข่าวคราวอยู่บ่อยครั้งกระนั้นหรือ ตรงกันข้ามในความเห็นของผมแล้วการกระทำของป้าเป้าคือสิ่งที่ควรต้องให้ความเคารพเป็นอย่างสูงในฐานะที่ได้เสียสละเรือนร่างอันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของตนเองและมีความหมายสำคัญในสังคมไทยเพื่อต่อสู้กับอำนาจรัฐที่อยุติธรรม บุคคลที่ต้องอับอายจากการกระทำในครั้งนี้ควรเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง ควรจะต้องตั้งคำถามต่อตนเองว่าได้กระทำการสิ่งใดลงไป จึงทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเลือกที่จะใช้วิธีการเปลือยกายในการแสดงออกอำนาจรัฐต้องดำรงอยู่อย่างเลวร้ายเพียงใด จึงทำให้ผู้คนต้องเลือกใช้วิธีการในแบบที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้น ขอยืนยันว่าการเปลือยกายของป้าเป้าคือเสรีภาพในการแสดงความเห็น
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ